สวัสดีครับ ผมbomzaghi4นะครับ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ มีข่าวสารที่อยากจะมาบอกต่อทุกคนกันเพียบเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น Event ในเกมแจกทอง myClub Coin แจก eFootball Point Program แจกนักเตะตำนาน Legend Player การ์ดสีทองเล่นกับบอทนะ แล้วก็ Iconic Moment สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเป็นทีมอะไรครับผม แล้วก็ที่สำคัญฮะ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับ E-League Thailand PES 2021 Mobile นะครับผมก็ประกาศในเกมแล้วนะครับ หลายคนน่าจะเข้าเกมไปเห็นแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปแล้วก็ให้เข้าใจง่ายๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ เข้าเกมมาเห็นเลยนะฮะ E-League 2021 In Game นะครับ นี่เป็น Event แจ้งล่วงหน้านะครับ ยังไม่ได้เริ่มวันนี้นะ ยังไม่ได้เริ่มวันนี้นะครับ ผมก็มาแจ้งว่าจะเริ่มมีการแข่งขันในเกมแล้วนะครับ การแข่งขันอย่างที่ผมเคย spoil ไปในการ stream ครั้งก่อนๆนะครับ ก็คือจะมี4 stage นะครับผม 4 รอบนะฮะรอบ 1 รอบ 2 ก็จะเป็นการเล่น match day นะครับผมโดยเลือก ทีม 10 ทีมนะครับในไทยลีกนะฮะจะมี preset ทีมให้เลือกเลยนะครับผมไม่ได้ใช้ตัวของเรานะครับ 10 ทีมที่มีให้เลือกก็คือ 1 ครับเชียงรายยูไนเต็ด 2 ราชบุรีมิตรผล 3 การท่าเรือ FC 4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5 PT ประจวบ 6 BG ปทุม 7 สุพรรณบุรี FC 8 ระยอง FC 9 โปลิศเทโร FC และ 10 นครราชสีมา FC เอาสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ การแข่งขันจะมี 4 stage 4 รอบนะครับ รอบ 1 หรือ stage 1 นะครับผมเล่น match day เลือก 1 จาก 10 ทีมเมื่อกี้นะฮะ สะสมแต้มให้ครบ 2,000 แต้มในสัปดาห์ใดสัปดาห์ 1 จาก 3 สัปดาห์นะครับผมก็คือเริ่มต้นวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะฮะหรือ 26 กุมภาพันธ์ 5 มีนาคมนะครับมี 3 week ให้เลือกเล่นนะครับสัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่งก็ได้เนี่ยฮะเนี่ยครับราว1นะครับตามรอบนี้เลยสัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่งก็ได้ครับเก็บให้ครบ 2,000 แต้มก็จะได้เข้าสู่รอบที่ 2 ส่วนรอบที่ 2 ก็อารมณ์คล้ายๆกับ eFootball Open Round 2นะครับผมก็คือจะมีด่านต่างๆให้เคลียร์เช่นยิง 1 ลูกยิง 3 ลูกยิง 5 ลูกอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็คือรอบที่ 3 นั่นเองนะครับรอบที่ 3 จะเริ่มแข่งช่วงปลายเดือนมีนาคมนะฮะ การเล่นยังใช้ preset ทีมจาก 10 สโมสรเหมือนเดิมนะครับ อารมณ์การเล่นในรอบนี้จะคล้ายๆกับโหมด ranking คือจะคัดหาผู้เล่นที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะครับจาก 10 สโมสร สโมสรละ 8 คนนะฮะ 8 คนทั้งหมด 10คูณ8ก็เป็น 80 คนนะครับ 80 คนนี้ก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบที่ 4 นั่นเองนะครับทีนี้ทั้ง 80 คนที่ผ่านมาจากรอบ 3 ก็จะเข้าสู่รอบที่ 4 รอบที่ 4 ก็จะเป็นการหาผู้เล่นที่ดีที่สุดเพียง 1 คนจากทั้ง 10 สโมสรนะฮะ นั่นคือสโมสร 8 คนที่เหลือจากรอบ 3 เนี่ย ก็จะคัดเหลือแค่สโมสรละ 1 คน ก็จะเป็นแค่ 10 คนสุดท้ายที่เป็นตัวแทนของแต่ละสโมสรครับ เข้าไปเล่นใน final round นะครับผม เบื้องต้นก็จะเป็นการแข่งขันสนามกลางนะครับผมอันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมหรือยกเลิกขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ติดตามกันและกันอย่างต่อเนื่องนะฮะช่วงนี้ก็เป็น ข่าวสารเบื้องต้นนะครับผม สำหรับในลิงก์ในเกมเนี่ยก็จะมีลิงก์ไปที่ E-League Thailand นะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับสำหรับโพสต์เป็นภาษาไทยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรายละเอียดนะครับผมหรือติดตามข่าวสารในอนาคตก็ไปกดตามลิงก์ก็กดติดตามเพจ E-League Thailand ไว้ได้เลยนะฮะนี่ก็จะเป็นคำอธิบายแบบภาษาไทยที่ผมสรุปให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับของรางวัลในเกมนะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นเคย spoil ไปนะครับผมก็หลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับว่าการแข่งขันในแต่ละรอบเนี่ยก็อาจจะมีของรางวัลให้นะฮะโดยปกติ Match Day ที่ผ่านมาก็จะแจกเป็น eFootball Point Program หรือ My Club Coin นะครับแต่อีเวนต์รอบนี้พิเศษสำหรับคนไทยครับก็รอติดตามข่าวสารอย่างยืนยันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นนักเตะคนไหนของไทยหรือเปล่า <laughs> อย่างที่เรา preview แล้วก็ spoil ไปเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอีเวนต์นี้เล่นได้เฉพาะคนไทยนะฮะถ้าเกิดว่ามีต่างชาติอาจจะหลุดลอดเข้ามาโดยใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งเช่น VPN หรืออะไรเงี้ยครับผมถ้าเกิดผ่านเข้าสู่รอบถัดมานะครับก็จะถูกคัดออกตัดสิทธิ์ออกไปนะฮะอันนี้สำคัญนะครับผมนี่เตือนไว้เลยนะครับ โอเคครับผมทีนี้ เราสลับมาดูอีเวนต์อื่นๆในเกมที่ออกมาพร้อมกันวันนี้นะฮะ อันแรกจะเป็น Lunar New Year's Campaign ครับ เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมฮะ ใครล็อกอินก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมเริ่มต้นวันนี้วันที่ 8 กุมภายาวๆไปถึง 22 กุมภาครับ ก็แจก eFootball Point Program นะฮะ ล็อกอินเข้ามาแล้วก็ได้รับแบบฟรีๆ ไม่ต้องมีเงื่อนไขไปเล่นอะไรให้เหนื่อยเลยนะครับทุกคน อันนั้นคือยก 1 นะ ส่วนยก 2 ก็เริ่มวันนี้เหมือนกันครับ 8 กุมภาพันธ์ครับ เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมมาเราก็จะได้ฟรีๆครับ 300 My Club Coin 300 ทองครับ เอาไว้เปิดแพ็ควันจันทร์พอดีเลยนะครับผมอันนี้ได้แค่ครั้งเดียวต่อรอบนะฮะ รอบนี้ก็เริ่มวันนี้นะครับ 8 กุมภาไปถึงวันจันทร์ที่ 15 กุมภาก็คือจันทร์หน้านะได้ 300 ทองแล้วเดี๋ยววันจันทร์ที่ 15 กุมภาเราก็ได้อีก 300 ทองรวมได้ 600 ทองนะครับ จันทร์ละ 300 นะฮะทีนี้มาถึงเรื่องที่มีข่าวลือออกมาตั้งแต่ 2-3 สัปดาห์ก่อนเลยนะครับ ว่าจะเป็นไอคอนแมนยูเนี่ยมาเมื่อไหร่กันแน่นะครับ สรุปแล้วอันนี้ยังเป็นทางการเลยนะครับ เดี๋ยวไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาให้เราได้เปิดกันในวันพฤหัสบดีที่ 11 นี้นะครับทุกคน 11 ที่จะถึงนี้นะครับเราจะได้ตามล่าไอคอนกันแล้ว แล้วที่พีคก็คือมีเดวิดเบคแฮมร่างใหม่ครับร่างวัย 19 ปีออกมาให้เราได้ตามล่ากันวันพฤหัสบดีนี้นะครับนอกจากเบคแฮมร่าง 19 ปีก็จะมีเดียโก้ฟอร์ลันนะครับแล้วก็ปาร์คจีซองนะฮะไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดในรอบพฤหัสนี้นะฮะไม่มีนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าแรดฟอร์ดร่างนั้นจะมาแบบไหนครับสำหรับพฤหัสหน้านะครับพฤหัสที่ 18 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นคิวของอาร์เซนอลนะฮะก็มีเฟเดริกลุงเบิร์กเดนิสเบิร์กแคมป์แล้วก็ลูแบร์ปีเลสนะครับสำหรับใครที่รอ Featured Players ของนักเตะไทย 2 คนนะครับ Fan Choice มาพร้อมกัน 2 แพ็คเลยฮะโอ้โหพฤหัสบดีนี้เช่นกันครับ จะเอาทองที่ไหนเปิดครับมี English League ก็คือ Fan Choice Premier League กับอาเซียนสตาร์หรือว่าดาราเอเชียนะครับโอ้โหแล้วมาพร้อมๆกันแบบนี้พฤหัสนี้เนี่ยจะเอาทองที่ไหนเปิดสงสัยต้องเปย์เพิ่มอีกเยอะเลยนะฮะแพ็คพรีเมียร์ลีกตัวที่น่าสนใจก็คือปีกซ้ายของแอสตันวิลล่าแจ็คกิลิสครับอันนี้ผมสนใจส่วนตัวนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรอเหมือนกันนะครับผมส่วนแพ็คของ เอเชียนะฮะแน่นอนครับ2นักเตะไทยเรามาแล้วครับ featured player สุพนัทเหมือนตากับสารัตอยู่เย็นครับเตรียมตามล่ากันได้เลยส่วนอีกโหมดหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจที่เริ่มเล่นวันนี้นะครับผมเราเข้าไปเล่นกับบอทที่ Superstar Challenge นะครับผมเล่นแค่2ด่านครับยิง1ลูกกับยิง2ลูกเนี่ยแค่เนี้ยเล่นกับบอทนะฮะเราก็จะได้ Legend Player การ์ดสีทองฟรี1ใบนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อีเวนต์เพียบครับข่าวสารเพียบครับก็เลยต้องทำคลิปมาบอกกล่าวกันเผื่อใครจะตกหล่นอีเวนต์ใดไปนะฮะ ยังไม่หมดครับมันจะมี Lunar New Year Retweet Campaign ครับคือตัวเกมเนี่ยเขาสร้าง Account Twitter ขึ้นมานะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆทวีตถึง 10,000 20,000 ตามลำดับนะครับก็จะได้คนละ100 100 ทั่วโลกนะครับผมได้พร้อมกันทุกคนนะฮะแหม แจกเพียบครับอีกอันนึงครับทายผลฮะคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับโรม่าครับแล้วก็รับ300อันนี้กติกาเดิมครับเข้าไปตามลิงก์เลยทายผล ครับและเนื่องจากวันนี้เป็นวันจันทร์ครับแหมเราจะพลาดการเปิดแพ็คไม่ได้ครับ ดู full บาเยิร์นของผมฮะดูทีมนี้ก่อนนะครับเลวานเนี่ยจะเป็น carry over player อยู่เลยนะครับ นักเตะ feature เนี่ยก็เยอะแล้วนะยังขาดอยู่ 2-3 ตำแหน่งนะครับมี CF DMF CMF RB นะฮะที่ขาดอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่นับ ตัวไอคอนนะถ้าไม่นับมาเทอุสกับลูมินิเก้นะครับก็อยากได้อีกหลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะเลวานครับกองหน้าอยากจะยืนไว้ก่อนที่เป็น feature นะครับแล้วก็คิมิกนะ DMF นะครับแบ็คขวาปาวาก็อยากได้ครับมันมีกาลาตาสลายครับเซลติกโรม่าแต่ว่าวันนี้ผมจะเปิดแค่บาเยิร์นอย่างเดียวนะก็คือ300ฟรีที่ได้มานั่นนะครับ <laughs> เนี่ยฮะคิมิกเลวานคิมิกแล้วก็นับบี้นับบี้ผมมีแล้วนะครับโทมัสมูลเลอร์นี่ก็อยากได้เอามาแทนลูมินิเก้ถ้าเกิดว่าเป็น feature ยุคปัจจุบันนะโคมองนะฮะลูคัสเอเนเดสนะฮะมีแล้วนะเอเนเดสปาวานี่ปาวายังไม่มีที่เป็น feature นะครับกอเลสกาก็ยังไม่มีฮะยังไม่มีอยู่ประมาณครึ่งน่ะโอกาสที่จะซ้ำก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ 50% นะประมาณกลางๆแบบกลมๆนะครับทุกคนมาครับครั้งแรกขอตัวยืนก่อนเลยครับเลวานหรือว่าคิมมิกครับอยากได้2คนนี้มากๆครับเท้าซ้ายมาดิ เท้าซ้ายในแพ็คก็มีใครอ่ะ21เอเนเดสครับ ลูคัสเอเนเดสโอ้โหซ้ำมาดิมีแล้วอ่ะดิแต่รู้สึกว่า เวอร์ชันนี้เป็นแบ็กซ้ายครับทุกคน แบ็กซ้ายนะยืนแบ็กซ้ายแล้ว แหมเอเนเดสไปยืนแบ็กซ้ายเดี๋ยวต้องดูทีมผมก่อนนะเดี๋ยวขอแวบกลับไปดูทีมผมแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมมีเอเนเดสร่างเก่าอยู่นะครับที่เป็น CB นะฮะผมว่ายืน CB อ่ะ คู่กับพี่บัวน่าจะดีแล้วล่ะอาราบาไปยืนซ้ายไปก่อนเพราะว่าผมยังไม่มีเดวิสนะ เอาใช้อาราบาไปก่อนแล้วก็แบ็กซ้ายเอเนเดสมาเนี่ยก็คงไม่ได้เล่นน่ะคงไม่ได้ลงอ่ะแบ็กซ้ายของบาเยิร์นเก่งๆเยอะอ่ะเอาอาราบามายืนก็ได้ไง อ่ะ ครั้งที่2ครับขอเลวานหรือคิมมิกก่อนได้ไหมเพื่อนอย่าซ้ำอีกเลยอย่าซ้ำอีกเลยเลวานคิมมิกเลวานคิมมิก ตัวยืนเลยเบอร์9แบบนี้แหละ โอเคได้เลวานสักทีหนึ่ง แต่ยากได้เย็นเหลือเกินครับ ID ที่เราอยากเล่น full แล้วก็ตามล่า full เนี่ยมันยากเหลือเกิน อาจจะเป็นตัวที่ บางคนบอกว่าเบื่อแล้วนะเล่นเบื่อแล้วแต่ว่า ID นี้ผมก็มีไง <laughs> ครั้งสุดท้ายครับเปิดเลย ขอคิมมิกนะเพื่อนขอคิมมิกนะครั้งสุดท้ายนี่แบบ จะเป็นอะไรที่ดีมากก็ได้คิมมิกอะครั้งสุดท้ายจัดมา แล้วไม่รู้ว่าจะออกมาให้ลุ้นเปิดกันเมื่อไหร่ไงคิมมิกอะ มา ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหผิวแบบนี้ โอ้โหเบอร์7นาปี้โธ่ซ้ำครับ เซ็งเลย อุตส่าห์รอคอยแพ็คนี้มานะเนี่ย เซ็งเซ็งเซ็ง แพ็คโรม่าเซลติกกาลาตาสลายผมขอข้ามแล้วกันนะครับผมไม่ได้ทำ full 3ทีมนั้นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวขอใส่ทีมก่อนครับ ดูดิ โอ้โหกลับกลายเป็นว่า3คนที่เราเปิดได้มาเมื่อกี้ผมใช้ได้แค่เลวานอะ <laughs> ดูดิ โอ้โหนับบี้ก็ซ้ำเอเนเดสก็ซ้ำถึงแม้ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายก็ตามอาจจะเป็นอะไรได้แต่มันก็ยัดลงทีมพร้อมกันไม่ได้ไงนักเตะคนเดียวกัน2เวอร์ชั่น ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็ควันนี้ของผมนะฮะท่านผู้ชมที่เปิดแพ็ควันนี้ได้ตรงใจหรือเปล่าคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ